ขอเรียนเชิญนะครับผมแขกผู้มีเกียรติของผมในวันนี้นะผมนั่นก็คือเชฟแม็กนะครับตึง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 แปะแปะตึงเว้
โอ้โห เฮ้ย
ยจะว่าไปมันก็ดูดีเหมือนหน้าตาเราเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าความนี้มันจะร่วงไหม สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับเชฟออฟโรดกันตภณนะครับผมกับรายการ Bread Friends เพื่อนปังกับเลอแปง วันนี้เนี่ยผมมีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับซึ่งเขาเป็นถึงระดับ MasterChef เลยนะครับขอเรียนเชิญนะครับผมแขกผู้มีเกียรติของผมในวันนี้นะผมนั่นก็คือ เชฟแม็กนะครับ สวัสดีครับเชฟแม็กอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อน
อ่าเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาร่วมงานกับเชฟยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยนะฮะ
โอ้โห โอ้ผมก็เป็นเกียรติเหมือนกันนะครับวันนี้มายึดรายการเขานะครับ
ครับ ดูขิงพอสมควรนะ
ได้แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวให้เชฟช่วย
<laughs> โอเค วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูสุดพิเศษจากขนมปังแถวเลอแปงกันให้เล่าหน่อยว่าชอบรสไหนมากที่สุด
ครับ ถ้าผมชอบเลยครับผมชอบขนมปังนี่เลยครับผมที่เป็นตัดขอบ
อืม
ตัดขอบเนี่ยผมรู้สึกว่าเราเอาไปทำอะไรได้เยอะครับ
นี่คือแสดงว่ากินตั้งแต่เด็ก
กินตั้งแต่เด็กครับ
งั้นวีรกรรมสุดแสบไหนเล่าให้ฟังทีตั้งแต่สมัยเด็กๆเลย
โหวีรกรรมสุดแสบถ้าพูดถึงในเรื่องของมวลอาหารแล้วกันก็จะชอบทำเมนูพิสดารเราเอาของที่อยู่ในตู้เย็นเนี่ยลองมาทำแบบเมนูอะไรที่มันแปลกๆเราผมเป็นเด็กต่างจังหวัดผมก็ไม่เคยซื้อครีมมาทำเป็นสปาเกตตี้ก็เอานมอ่ะมันไม่ข้นเท่าผมก็ว่าเอ๊ะทำไมไม่ข้นเท่าอ๋อเพิ่งไปรู้วิธีก็คือมันต้องใส่ครีม
อืม อืม อ่า ใช่ แต่ถามว่ามันมีก็มีวิธีแก้นะโดยที่เราไม่มีครีมก็ได้
ใช่ ก็มีวิธีแก้ ยังไงครับ
ก็เราจะใช้เป็นเรียกว่าเนยบดผสมกับแป้งอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็โยนลงไปในนั้น กวนกวนกวน
โอ
ก็กลายเป็นครีมขึ้นมาได้
้ เป็นครีมนี่เห็นไหมทุกคนแขกรับเชิญของผมวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับผม
ใช่ อ่ะแล้วเงี้ยพอพูดถึงวีรกรรมวัยเด็กแล้วแล้วมีเมนูที่เราชอบไหมวัยเด็ก
ครับ โอ้โหเมนูที่ผมชอบเลยนะถ้าในเรื่องของขนมหวานเนี่ยผมจะชอบเนี่ยชงชงโกโก้
ๆอืม
แล้วเอาขนมปังเลอแปงเนี่ยจุ่มให้มันแบบนุ่มๆเลยอะ
อ่า
แบบอยู่ในแก้วจนแบบมันมันซับมันซับน้ำโกโก้ไปหมดแล้วอะแล้วก็กิน
โอ้โห อ่า
อ่านี่ก็คือจะทำแบบเมนูทั่วไปแต่ยังไม่เคยลองทำเมนูที่แบบแบบยิ่งใหญ่เลย
งั้นวันนี้จะให้ออฟโรดนะครับได้ลองทำเมนูในภารกิจของเราวันนี้ด้วย
เรื่องงามยามดีครับ
ตัวเมนูชื่อว่าเลอแปงเลเยอร์ไอศครีมบ็อกซ์ออฟโรดไม่เคยทำขนมมาก่อนก็ทำได้
ทำได้ ก็ทำได้
นะก่อนที่จะพาออฟโรดไปทำขนมเนี่ยพี่จะมีเกมเล็กน้อยๆให้ออฟโรดเล่นนะครับผมในช่วง
ได้ครับ ปังรู้ใจ
ปังรู้ใจ
วิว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 
มาสู่ช่วงปังรู้ใจนะครับออฟโรดเกมที่พี่จะให้ออฟโรดเล่นเนี่ยจะให้ออฟโรดเนี่ยบอกชื่อเมนูที่ทำจากขนมปัง
ครับ อ่า
ตอนนี้เรามีขนมปังแถวเลอแปงอยู่ห้าชนิดแต่ออฟโรดจะต้องพูดทั้งหมดห้าเมนู
ครับ ห้าเมนู
ภายในเวลาสิบวินาทีชนะมีของรางวัลให้แต่ถ้าแพ้ต้องทำโทษ
ครับ
พร้อมไหม
พร้อมมากเลยครับพร้อมตั้งแต่เกิดเลยครับ
พี่นับ นับหนึ่งถึงสามจะเริ่มนะ
ได้ครับ
หนึ่ง สองเริ่มพร้อมพร้อมยังพร้อมยัง
เมื่อกี้ที่นึกไว้หายหมดเลย
พร้อมแล้วโอเค
โอเค
อ่ะพร้อมแล้ว สามสองหนึ่งไป
ขนมปังหน้าหมู ขนมปังน่ารักเอ้ยไม่ใช่แซนด์วิชครับ
สาม สี่ ห้า
อ่า
หก
อ่า
เจ็ด
อ่า
แปด
อ่าขนมปังใบเตยขนมอะไรปังนึ่งใบเตยอะไรอ่ะ
เก้า สิบ
ช็อตเลย
โอ้เห็นไหมที่หยิบขึ้นมาบอกว่าขนมปังใบเตย
ขนมปังใบเตย
ใบเตยอยู่นี่ลูก
ใบเตยอยู่นี่ลูกสักยาใบเตยอ๋อ
อ่ะ
ครับ
ถือว่าเกมนี้นะครับออฟโรดแพ้ไปอย่างเรียกว่าไม่ฉิวเฉียดเลยดีกว่า
ไม่ใช่ อย่างนี้แหละ
อ่ะในเมื่อแพ้ชนะจะต้องโดนทำโทษ
ครับ
ให้ทำท่ามีแมวร้องเมียวเมียว
อา
แบบที่อ่อฟโรดเคยทำนี่
อ่านี่คือบทลงโทษนะครับผมแต่แฟนๆที่บ้านนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับมุ้งแมว
อ่า ใช่
อ่ะเอาเลยใช่ไหมครับ <laughs> นึกว่าจะมีคนอ่าใช่ใช่ใช่
อ่ะเล่นเกมจบแล้วโดนทำโทษแล้วรู้สึกเหมือนว่าไม่ได้โดนทำโทษ
ครับ ครับ
เหมือนเป็นการเรียกคะแนนจากแฟนคลับนะ
เรียกคะแนนใช่
ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทำเมนูภารกิจละ
ครับ
ที่ชื่อว่าเลอแปงเลเยอร์ไอศครีมบ็อกในช่วงปังได้ใจครับผม
เลอแปงเลเยอร์ไอศครีมบ็อก ครับผม
ขั้นตอนแรกก็คือจะเอาสตรอเบอรี่นะครับเทใส่ในหม้อเลย จากนั้นน้ำตาล ก็ตามด้วยน้ำเปล่า เดี๋ยวจะใส่น้ำเลมอนแล้วก็ ผงวุ้น เดี๋ยวนี้รอจนเดือดแล้วก็จะปิดไฟแล้วก็เทลงถาด ครับอันนี้จะเป็นการตัดวุ้นนะครับก็คือจะเอาขนมปังเนี่ยมา ทาบไว้ก่อนเป็นไม้บรรทัดแล้วก็ตัด หน้าตาตอนจบเนี่ย
อืม
เรื่องของเรามันจะเป็นแบบนี้
ครับ
คิดว่าทำได้ไหม
พี่เห็นหน้าตาผมไหมครับพี่เห็นหน้าตาผมไหมครับพี่เห็นหน้าตาผมไหมครับ
ที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
ก็ดูดี
ผมว่ามันก็ต้องออกมาเป็นแบบนี้นะครับนี้่มาเวหน้าหมั่นไส้แล้ววันนี้เรามาทำขนมหวานกัน
โอ ย ใช่
นิดนึงผมคิดว่าผมสามารถทำได้
อ่ะ
นะ
งั้นเรามาดูกัน
มาดูกัน
ว่าตอนจบแล้วจะเป็นเส้นเรื่องเดิมแบบนี้หรือเปล่าขั้นตอนแรกเราจะทำวุ้นก่อนเพราะว่ามันจะต้องเสียเวลาในการเซตตัวในตู้เย็นนะครับ
ครับ อ่า
ส่วนผสมง่ายๆก็ตามที่ออฟโรดเห็นก็จะมีสตรอเบอรี่
ครับ สตรอเบอรี่
มีน้ำตาลทรายนะคะมีน้ำเปล่า
น้ำตาลทรายครับ น้ำเปล่า
น้ำเลมอนแล้วก็ผงวุ้น
อ่
อื สตรอเบอรี่แล้วก็น้ำตาลทรายลงไปก่อน
นี่เราต้องใช้หมดนี้ไหมครับ
หมดเลยครับหมดเลย
นะผมเทไปเลยนะครับ
เทเลย
โอเค
เราได้ทำการชั่งตวงวัดไปเรียบร้อยแล้ว
ขั้นตอนที่สองก็คือ
อ่ะ
เราก็ต้องใส่น้ำตาลนี่คือวัดไปแล้วใส่หมด
วัดไปแล้วใส่ไปเลย
จริงไหมเนี่ยโห
พอ
แต่จริงๆน้ำตาลไม่ต้องใส่ก็ได้ครับเพราะว่าผมเนี่ยหวาน
สำหรับ อี พี นี้ก็ขอขอบคุณน้องออฟโรด
ไปต่อ
โอเค
ไม่ใช่ไปต่อดีกว่าเราใส่อะไรต่อครับ แล้วก็อะไร
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
จะมีน้ำเลมอนสามสิบสอง
น้ำเลมอน
กรัม แล้วก็ผงวุ้นห้า กรัม แต่อย่างที่บอกนะครับว่าเราจะต้มตัวนี้ก่อน
ครับ
น้ำเลมอนเนี่ยมันเป็นเลมอนมาจากเลมอนสดนะครับแต่ละลูกรสชาติจะไม่เหมือนกันฉะนั้นเราจะค่อยๆใส่ตอนหลังเพื่อปรับรสชาติอ่ะเปิดไฟ
เปิดไฟเลยครับ ไม่ใช่เปิด
โอ้โหกำลังจะ
คนละไฟคนละไฟนี่เราเหมือนกันนะครับแสดงว่าเปิดเตานี้ใช่ไหม
ใช่เปิดไฟแรง
แรงเลย
แรงคนเป็นพิธีให้น้ำตาลละลายด้วยเพราะว่าถ้าเราไม่คนเดี๋ยวน้ำตาลมันเป็นติดก้นหม้อมันจะไหม้ โอเคตอนนี้ก็คือน้ำตาลละลายแล้วนะครับผมเราจะไม่ทำวุ้นให้ตัวสตรอเบอรี่เป็นชิ้นใหญ่ๆแน่นอนฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้อุปกรณ์ตัวช่วยนะครับก็คือตัว hand blender
ครับ
เราจะมาปั่นให้ส่วนผสมเนี่ยมันเป็นเนื้อเดียวกันเลย
ไหนขอดูตัวอย่างในการทำหน่อยได้ไหมครับ
ทำอย่างนี้แล้วเราก็กดเฉยๆ
ครับ
แค่นี้เอง
อ๋อ ตึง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 
โอ้โห
แปะแปะตึง
การปั่นของออฟโรดนั้นสตรอเบอรี่เป็นลูกอยู่เหมือนเดิมถ้าเละหมดแล้วก็คือเราก็พอแกล้งพี่สนุกดี
ไม่ใช่
ใช่เดี๋ยวไปตื้อเลยตอนนี้เราได้เขาเรียกว่าของเหลวแล้วแต่เรายังไม่ได้ใส่น้ำเลมอนใส่หมดอ่ะชิมชิม
ชิมชิม
เปรี้ยวแล้วยัง
เปรี้ยวแล้ว
โอเคจบแต่ว่ายังไม่จบกับการเป็นวุ้นโอเค
ครับ
เรามีผงวุ้นอยู่
เรามีผงวุ้นครับ
โยนมันเข้าไป
หมดเลย
หมดเลย
โอเค
จากนั้นอย่างที่บอกใช้ตะกร้อมือนะครับคนให้เข้ากันคือคนคนเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับผม
ครับ
แต่ถ้าเทคง่ายๆถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยไม่เข้ากันอีกละ
อืมก็คือใช้เครื่องนี้ได้
ใช่อ่ะเดี๋ยวปุ๊บเราปิดไฟ
ไฟอ่ะ
แล้วก็เทลงถาดเลย
เทลงถาด
อ่ะแล้วก็เดี๋ยวไปแช่เย็น
เก่งนะครับผมเนี่ย
เตรียมรถเปิดตู้เย็นให้หน่อยครับ
วันนี้ที่ผมเชิญมาเก่งมากเลยครับผม
เตรียมรถเปิดตู้เย็น
โอเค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 พูด
ผ่านไปแล้ว
ผ่านไปแล้ว
หนึ่งชั่วโมง
ผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมง
ออกมาวุ้นก็เซ็ตตัวเป็นแบบนี้เลย
เซ็ตตัวเป็นแบบนี้เลย
เห็นปะเป็นอย่างนี้
ถ้าความนี้มันจะร่วงไหม
ไม่ร่วง
ไอ้เรื่องกลัวทำไมกลัวทำไม
เรามีวุ้นแล้ว
ครับ
พระเอกของเรา
พระเอกของเรา
ขนมปังแถวเลอแปง
อ่า
อ่าหยิบมาเลย
นี
ข่องออฟโรดวันนี้ใช้เป็นแบบขนมปังตัดขอบ
ตัดขอบ
ซึ่งแต่ของพี่เพราะพี่เป็นคนชอบแบบรสนมเนย
ชอบรสนมเนย
พี่ก็เลยทำแบบรสนมเนยมาเดี๋ยวเราจะมาชิมเปรียบเทียบกัน
ว่ามันต่างไหม
ว่ามันต่างกันยังไงอ่า
อ่าได้เลย
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการสร้างหลุมให้นางเพราะว่าเราจะต้องทำการใส่ไอศครีมอยู่ตรงกลางด้วย
ครับ
อ่ะแล้วตัดวุ้น
อ่า
แล้วก็ค่อยๆเอาออกมาจากพิมพ์
อ่ะ
เราจะใช้ขนมปังเนี่ยเป็นไม้บรรทัดเพื่อการทำให้วุ้นกับขนมปังมีไซส์ที่มันใกล้เคียงที่สุดจากนั้นใช้มีด
มาวัด อ๋อ ใช้มีดตัดตามเลย
เนี่ยตัดตามรอย
ไม่ยากไม่ยาก
อ่ะจะทำการยกขึ้นมา ทุกคนดูลุ้นไปกับเรามาก
ลุ้นพี่ลุ้นว่ามันแบบจะเป็นสี่เหลี่ยมหรือเปล่าตอนเนี้ยแต่ผมว่ามันตัดเป็นสี่เหลี่ยมมันก็ต้องออกมาเป็นสี่เหลี่ยมสิ
ตองอ่ะนี่คือหนึ่งชั้นละ
นี่คือหนึ่งชั้นแล้ว
สองชั้น
ตอนนี้สองชั้น
อ่ะแล้วก็เอาตัวนี้มาวางทับข้างบน
อ่านี่เป็นฐานเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องวางไอศครีมไง
ใช่อ่ะทีนี้ตัดเยลลี่หรือวุ้นอีกหนึ่งชิ้นเหมือนกัน
โอเค
เฮ้ยเอ้ยอันนี้สวย
แล้วก็ยกมาอันนี้สวยเลย
อ่ะใช้อีกมือประคองได้เพราะเราล้างมือแล้ว
ยก ใช่ครับ เฮ้
เฮ้ย
ยจะว่าไปมันก็ดูดีเหมือนหน้าตาเราเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้นี่ขอชิมได้ไหมครับ
ได้ โอ้โหไม่แบ่งเลยไม่เผื่อแผ่เลย
อืม
จากนั้นพอเราได้เรียกว่าฐานที่มั่นของเราละ
อืม
เราจะต้องทำการตักไอศครีมลงไป
อ่า
ให้เต็ม
โอเค
อ่ะเสร็จปุ๊บเราก็เอาขนมปังแผ่นสุดท้ายมาปะข้างบน
ครับ แผ่นสุดท้าย อ่านี่แผ่นสุดท้ายแล้ว
อืมอ่ะเดี๋ยวมาแต่งเค้กกันดีกว่า
ใช่
อ่ะอันนี้เป็นวิปปิ้งครีมนะเขาเรียกว่าชองตีครีมเป็นครีมไว้ตกแต่งครับคนฝรั่งเศสเขาใช้กัน
โอ้โหดูแบบเป็นสกุลผู้ดีขึ้นมาเลย
ผู้ดีขึ้นมาเลยนะครับผมอ่ะ
อ่า ครับ
ง่ายๆคือพี่เตรียมให้แล้วแล้วก็
ได้
ออฟโรดก็พยายามบีบตกแต่ง
ได้เลยครับ
เป็นสไตล์ของออฟโรดเองได้เลย
เป็นสไตล์ของผมเองได้เลย
ถูกต้องสมมติว่าเออถ้าแบบเราไม่ได้มีแบบวัตถุดิบครบมาขอแค่มีแค่วิปครีมใช่ไหมวิปปิ้งครีมเนี่ยก็สามารถตีขึ้นมาเป็นตัวนี้ได้แหละเหมือนหรือเราจะซื้อวิปครีมที่แบบว่าเป็นแบบ
นี่ สำเร็จรูปเหรอ
สำเร็จรูปที่อยู่ในขวดแล้วฉีดฉีดฉีดก็ได้เหมือนกันอ่ะ
เราเสร็จแล้ว
ปุ๊บแล้วก็แต่งด้วยสตรอเบอรี่นะครับมีทั้งลูกใหญ่ก็ชิ้นเล็ก
แต่ง นี่ผมได้แล้ว
ๆอ่ะ
บอกเลยว่าทางบ้านอย่ากลืนน้ำลายนะครับผมรู้ว่ากลืนน้ำลายอยู่อะ นี
อื่ มอ่ะอ่ะเรียกว่า
อ่ามันสวยนะว่าไป
จินตนาการไม่มีที่สิ้นสุด
และตอนนี้นะครับผมเมนูของผู้ท้าชิงก็ได้มาอยู่ตรงหน้าแล้วเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กันระหว่างเมนูของเชฟแม็กและเมนูของเชฟออฟโรดนะครับมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยใครจะได้ครองใจผู้ชมทางบ้านอ่า
ถูกต้องครับผม ถูกต้อง ถูกต้องครับ เมนูของพี่นะครับชื่อว่าเลอแปงเลเยอร์ไอศกรีมบ็อก
อ๋อ
ที่ใช้ยังไม่จบ
ครับ
ที่ใช้ขนมปังแถวเลอแปงรสนมเนย
อืม
นี่
ครับแต่ของผมเนี่ยมาในธีมของชื่อว่า โฟคิงเลอแปงสตรอเบอรี่และไอซิ่งของผมเนี่ยจะมาในรูปแบบของเลอแปงแบบตัดขอบ
อืม
นี่ไม่ต้องไปตัดขอบเลยเพราะว่ามันแบบตัดมาให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ให้ความรู้สึกว่าดูแล้วมันขาวแล้วก็ดูนวลมากแล้วก็แบบดูน่ากิน
สบาย มาเดี๋ยวเราจะชิมของตัวเองก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะสลับกันชิม
ชิมของตัวเอง ได้โอเค
อ่ะ เริ่ม อ่ะของพี่นั้นพี่จะตัดออกมาเป็นชิ้นอย่างนี้เห็นไหมมี layer ด้านใน
อืม
เราค่อยๆกินเข้าไปปึ๊บ
อ๋อ่
นี
โหนี่ไง
มา
layer ครับของฝั่งของผม
อ่ะลองชิม
เชีย อืม
จะนุ่ม
นุ่ม นุ่มมาก
นุ่มมากอันนี้
ผมขอไปชิมของพี่ก่อนดีกว่า
อืมอ่ะของพี่จะมีความพิเศษเพิ่มเติมอีกนิดนึงคือตัวขนมปังเนี่ยจะมีรสชาตินมเนย
ครับ อืมกลิ่นคือแตกต่างกันแตกต่างรู้สึกว่าแบบ
ใช่ไหม
feeling ในการกินก็จะเปลี่ยนไปด้วย
ถูก
ผมกินแล้วรู้สึกว่ามันหอมเลยครับมันหอมออกมาแล้วรู้สึกว่ามันแตกต่างต่อให้รู้สึกว่าสูตรข้างในมันเหมือนกันแต่รู้สึกว่าเข้าใจแล้วอาหารมันคือ story คือถ้าเราใส่อะไรเข้าไปหรือว่าใส่ใจเข้าไปด้วยหรือว่าในการทำเนี่ย
ใช่
รสชาติก็ไม่เหมือนกันแล้วครับ
ถูกต้องนะครับผมก็อย่างวันนี้ก็ถือว่าเรียกว่ามาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับสำหรับน้องออฟโรดเนาะแล้วก็ช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างอยากให้ฝากผลงานให้กับผู้ชมแล้วก็แฟนคลับด้วย
ครับ ครับผมก็ผลงานนะผมฝากผลงานซีรีส์คู่กับพี่ต้าอู่นะครับผมใน้ปีนี้นะครับผมแล้วก็มีหนึ่งสิ่งก็คือเป็นภาพยนตร์ด้วยนะครับผมในปีนี้ก็คือซีรีส์หนึ่งเรื่องแล้วก็ภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่อง
โอ อ๋อ อืม
แต่ก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้เพราะว่ายังมีคอนเทนต์ออนไลน์ต่างๆตลอดทั้งปีทุกคนได้ดูแน่นอนนะครับ
ตอนวันนี้ต้องขอขอบคุณออฟโรดมากเลยนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญให้กับพี่ใน
ครับ
อี พี นี้ด้วยนะครับผม
ได้ครับผมก็ขอบคุณทางเชฟแม็กเหมือนักันนะครับผมที่มาให้ความรู้ผมแล้วก็ได้ความรู้การทำขนมหวานเยอะมากฝากทุกคนด้วยนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดความอร่อยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ขอบคุณนะคร บ
Subscribe กันด้วยนะครับ
สำหรับ อี พี นี้นะพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับจะไปกินขนมกันแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับกดลิฟต์ก่อนพี่
ทำไม
ลงลิฟต์
อ๋อไปยัง
บ๊ายบาย